สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพญาไท2นะคะ โรงพยาบาลพญาไท2นี่อยู่สนามเป้าค่ะเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกับช่อง5นะคะช่อง5สนามเป้าอยู่ตรงข้ามกันนะคะเยื้องๆที่เห็นเพื่อนๆเห็นก็คือปั๊มปตทนะคะริศจะพาเพื่อนๆมาซื้อข้าวเกรียบนะคะร้านน้องนะคะชื่อน้องฮัทนะคะ น้องคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฮัทขายข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะคะ
ใช่ครับ
เป็นข้าวเกรียบปลาถุงละเท่าไหร่อะคะ
ถุงละ35ครับ3ถุง100ครับ
ถุงละ35พี่ขอดูนิดนึงนะคะฮัทซิปมาอย่างดีเลยนะ ถุงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ35 บาท3ถุง3ถุง100นะคะ อันนี้เป็นฮัทบอกว่าทำเป็นอาชีพ
ใช่
เสริมใช่ไหมงานรายได้เสริมวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช
ป่กติทำอะไรอะคะฮัท
ปกติเป็นลูกจ้างของกองควบคุมโรคเอดส์อะครับเป็นลูกจ้างรายวันอะไรเงี้ยครับซึ่งจะเป็นดูแลในเรื่องของ การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวก STI TB แล้วก็พวก อะไรนะเขาเรียก HIV อะไรเงี้ยครับ
ก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เห็นน้องบอกว่าน้อง ส่งตัวเองเรียนด้วยการขายค้าขายใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้มีอาชีพประจำแล้ววันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช่หรือไม่ถ้าเป็นวะหลังเลิกงาน4โมงเลยก็จะมาขายด้วยอะครับ
อ๋อหลังเลิกงานก็ทำนะคะ
ถ้าว่างก็จะขายครับ
แล้วส่วนมากน้องจะไป ช่วงไหนบ้างคะแถวแถวไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมื่อก่อนช่วงไม่มีโควิดก็จะขายบนรถไฟด้วยครับบนรถไฟสายกรุงเทพฉะเชิงเทราครับแต่ว่าจะวนไปมาก็จะอยู่แถวๆใต้รถไฟฟ้า Airport Link พญาไทอะครับก็จะเห็นอยู่แถวนั้นนะช่วง3-4ปีที่แล้วอะไรอยู่ช่วงไม่มีโควิด
ก็แถวแถวแอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยน้องส่งให้ได้ไหมคะเผื่อใครแบบอยากทานของแบบหลายๆห่ออะไรเงี้ย
ก็ ได้ครับ
นะแพ็คแบบพัสดุส่งอะไรอย่างนี้นะ
ได้ครับก็จะมีแบบดิบด้วยก็มีแบบดิบแบบดิบหมายถึงว่าแบบที่ยังไม่ทอดอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วย
งั้น อ๋อแบบดิบน้องก็ส่งนะคะ
ใช่
แล้วก็ ซีลแบบเป็นถุงซิปหรือว่ามีล็อกอะไรไหมคะซิปล็อก
ถ้าเป็นแบบดิบก็คือมันจะไม่ต้องใช้พื้นที่ในการบรรจุแบบนี้อะครับเพราะว่ามัน
อ่า
ไม่ได้แตกหรือว่าง่ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทอดพอทอดแล้วมันจะต้องบรรจุ
มันจะฟูอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะกรอบ
ใช่มันจะฟูแล้วมันก็จะแตกง่ายใช่
ก็เวลาส่งก็ใส่ อะไรนะ
กันกระแทกใช่
กันกระแทกนะคะงั้นพี่รบกวนขอเบอร์ฮัทนิดนึงค่ะ
ครับ ได้ครับ0953861242ครับ
เชิญค่ะ
เป็นข้าวเกรียบปลาปัตตานี อันนี้35 บาท 100 อันนี้เป็นชุดครับ เป็นของทำวันต่อวันเลยนะครับผมทำเองแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วที่เท่าที่ผมทำก็คือผมกินเองครับประมาณ1เดือนได้ครับเพราะว่าเป็นถุงซิปล็อกอะครับ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นอะไรเก็บไว้ปกติ
อันนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นได้อะครับเพราะว่าเป็น
ไม่คาว
ไม่คาวอะครับสามารถ ซื้อแล้วก็ลองกินได้เพราะว่าเป็นถุงซิปล็อกอะครับพี่
ข้าวเกรียบปลาปัตตานีรสชาติเขาจะอร่อยนะคะ
ใช่ ครับ
ถ้าอร่อยแล้วแวะอุดหนุนได้นะคะ
นี่นะครับพี่ขอบคุณครับ
3 ชุด 100นะคะน้อง
ใช่หนึ่งอันนี้1ชุดนะครับ1ชุดประกอบไปด้วย3ถุงก็เท่ากับว่า100 บาท
1 ชุดก็มี3ถุงนะคะ
ครับ ใช่
ชุดห่อเดียวก็ขายนะคะ
ใช่ห่อเดียวเราก็ขายแต่ส่วนใหญ่ที่เขามาอุดหนุนก็คือเขาจะเอาเป็นชุดเลยใช่
เขาอุดหนุนทั้งชุดเลยนะคะ
เพราะว่ามันจะแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วก็กินได้เพลินๆกินได้เรื่อยๆด้วยนะคะข้าวเกรียบพวกนี้
ใช่ อันนี้ของเราก็คือเราจะทอดเองแล้วก็แพ็กเองแล้วก็มาขายเองเลยครับ
ก็ฮัดทำเองวันต่อวันใหม่กรอบนะคะ
เราไม่ ใช่เป็นวันต่อวันเลยเพราะ
เพราะว่าเนี่ยที่น้องเอามาเนี่ยคือขายหมดแล้วก็กลับใช่ไหมอะอย่างเงี้ย
ใช่
ก็หอบมา2ถุง3ถุงนะคะ แล้วก็ถือที่มือมาอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ครับก็จะแพ็กมาอะไรอย่างงี้แล้วก็มาแบ่งเป็นแบบนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามาด้วยมอเตอร์ไซค์อะครับ
อ๋อแล้วน้องเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้ใกล้ๆบริเวณที่น้องขายใช่ไหม
ใช่ ใช่ ครับส่วนใหญ่จะขายก็จะเป็นถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือขายบริเวณละแวกนี้อะครับ
ละแวก ตรงนี้เขาเรียกพหลโยธินค่ะแถวโรงพยาบาลพญาไท 2แล้วก็ช่อง5อะไรพวกนี้นะ
พญาไท ใช่
BTS สนามเป้า
สะพานควายอารีอะไรอย่างเงี้ยครับ
สะพานควายอารีถ้าเห็นน้องก็อุดหนุนช่วยอุดหนุนน้องกันด้วยนะคะ เอามาพี่ชุดหนึ่งนะฮาร์ด
ใช่ข้าวเกรียบปลาแม่ค้าไม่แก่ได้ครับ
เชิญค่ะ ของพี่ชุดหนึ่งค่ะฮาร์ด
ได้ครับ ส่วนใหญ่ของอันนี้ของน้องขายส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำอะครับ
มีลูกค้าประจำด้วย
ลูกค้าประจำเขาก็จะแบบรู้เลยว่าอันนี้ของน้องที่ขายหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เลยอะครับ
อันนี้นะคะเดี๋ยวริศบิให้เพื่อนๆดูว่าแตกไหมนะคะ จ่ายตังก่อนนะคะอันนี้ของพี่ฤทธิ์นะคะ
ครับ
ค่ะชุดหนึ่งนะคะ100ก็
ขอบคุณครับ
มี3ถุงอย่างนี้นะคะ
ข้าวเกรียบปลาไหมครับ
กรอบนะคะเนี่ยกรอบแน่นอน บีแตกนะคะกรอบรับประกันนะคะเพราะว่าน้องทำเองทอดเองด้วย
ได้รับประกันได้เลย
วันต่อวันนะคะ ถ้าเจอฮัทนะคะที่ไหนก็อุดหนุนกันได้นะคะ
ได้ครับยินดี
ขยันมากเลยนะคะมีงานประจำแล้วก็หารายได้เสริมนะคะ
ได้ครับ
น่าชื่นชมวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะฮาร์ทขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ส่วนมากก็ไม่นานนะคะขายอย่างเงี้ยสักพักก็จะหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นช่วงเย็นนี่แป๊บเดียวต
แป๊บเดียว
รงที่มันเป็นตรงนั้นนะคะที่มันเป็นสะพานลอยสามเหลี่ยมสีขาวๆตรงนั้นน่ะขายตรงนั้นแป๊บเดียวมากเลย
ตรงสะพานควายเหรอ
ตรงสะพานที่เป็นสะพานลอยที่มันเป็นสีสามเหลี่ยมสะพานที่มันเป็นสามเหลี่ยมสีขาวตรงนั้นนะครับ
สะพานสามเหลี่ยมดิ
ตรง BTS อารีไงครับใช่
เล อ๋อตรง BTS อารีนะคะ
ตรงนั้นก็คือจะขายแบบแป๊บๆๆๆแบบ
มันอยู่ที่ทำเลเหมือนกันนะ
ใช่ตรงนั้นคือแบบดีมากเลยครับเขาแบบซื้อ2ชุดชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของน้องน่ากินด้วยแหละทำน่ากินนะคะทำน่ากินแล้วก็ดูสะอาดด้วยแล้วที่บอกว่ามีลูกค้าประจำเพราะว่าคุณภาพของของเราด้วยนะ
ครับ ใช่
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผมก็พี่ลองกินดูนะครับ
ได้เลย
อยู่แล้วครับเขาก็แบบช่วยซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใจดีนะ แล้วเราแต่งตัวสะอาดสะอ้านของสะอาดด้วยนะ
ใช่
เพื่อนๆน้องเขาชื่อฮักนะคะฮักที่แปลว่ากอดนะ
ใช่ครับ
ลินก็เรียกฮัทฮัทขอโทษทีนะคะน้องเขาชื่อฮักฮัก ฮักกอดนะ